สวัสดีครับ <laughs> อยู่กับผมนะครับสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับ วันนี้ก็ จะมา เดินออกกำลังกายนะครับ ก็เลย ลองทำคลิป vlog ดูนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เถียงนานะครับ เถียงนาของผมเองนะครับ อันนี้คือ บ้านหลังใหม่ที่สร้างนะครับผม ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับผม ยัง เหลือทาสีต่างๆนะครับผม อันนี้เป็น เถียงนะครับ เถียงหลังเก่านะครับ อันนี้น่าจะประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะครับ เถียงหลังนี้ อันนี้คือทางเข้านาผมนะครับ อันนี้ตอนเพิ่งตอนเช้าประมาณสัก7 โมงนะครับ ตอนนี้ ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ <laughs> ก็เพิ่งตื่นแล้วก็ เป็นการเดินออกกำลังกายด้วยนะครับผม <laughs> นะครับ ก็ บรรยากาศ นะครับ ดีมากเลยนะครับผม กำลังเดินไปนะครับ เดินชมไปนะครับ อันนี้เพิ่งตื่นนะครับ นะครับ ผมเพิ่งตื่นเลย เดี๋ยวจะเดินไปที่ห้วยนะครับ เดี๋ยวเดินไปที่สวนข้าวโพดดีกว่านะครับผม สวนข้าวโพดนะครับ นั่นนะครับ นี่มีน้องเป็นน้องสานะครับ <laughs> เป็นน้องสานั่นก็เป็นนั่นนะเป็นตรงนั้นนะเป็นบ้าน ส่วนตัวนี้ก็เป็นเถียงนะครับ <laughs> ไปต่อเลยนะครับ อันนี้จะ อยู่ตรงที่นานะครับ อันนั้นเป็น ป่าข้าวโพดนะครับ ป่าข้าวโพด เดี๋ยวเราไปดูป่าข้าวโพดกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ ไร่ข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ แม่ของผมกับพ่อของผมนะครับ <laughs> ช่วยกันปลูกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวอยู่นะครับผม นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ โอ้ <laughs> เพิ่งได้มาชมบรรยากาศแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ห้วยนะครับผม ไปดูว่าจะมีน้ำกันไหมนะครับ <laughs> บรรยากาศนี้คือ ตอนเช้านี้คือ จะแห้งๆนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ค่อยเขียวมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้วยนะครับ จะเห็นว่าน้ำมีอยู่ นิดเดียวนะครับมีน้อยมากนะครับผม ก็เป็นช่วงหน้าแล้งอยู่นะตอนนี้นะครับ ถ้าฝนตกอีกทีเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกนะครับผม นะครับตอนนี้ อากาศสดชื่นดีมากนะครับผมเดี๋ยวผมเดินต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ฝายนะครับผม อันนี้เช้าๆอยู่เลยนะครับก็บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีช่วงเช้า ผมเป็นการเดินออกกำลังกายด้วยนะครับนี่ทำคลิปนี่ นะครับโอ้ตรงนี้น้ำน้อยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นฝายนะครับ ฝายไม่มีน้ำเลยนะครับ เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> เดินมานานแล้วก็ เหนื่อยแล้วนะครับก็กำลัง <laughs> นั่งตรงเขาเรียกอะไรครับเปนะครับเป ภาษาอีสานเอิ่นอูนะครับอู ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นตอซัง ข้าวโพดนะครับที่แม่ผมนะครับตัดทิ้งไว้แล้วนะครับผม ตัดทิ่มไปแล้วนะครับพี่น้อง แต่สีเหลือเป็นตอแนวนี้นะครับเป็นตอแนวนี้ นี่ก็จะเป็นเพิ่งเก็บเสร็จนะครับผม ข้าวโพดเพิ่งเก็บเสร็จนะครับผมอันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับแม่ผมเพิ่งตัดแล้วก็เพิ่งเก็บฝักนะครับใส่อันนี้ ใส่ตะกร้านะครับใส่เข่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะดู นี่นะครับ เม็ดข้าวโพดนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ จะมีฝักสวยๆกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นฝักข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ โอ้โหนะครับฝักใหญ่นะครับจะมีฝักใหญ่ฝักเล็กนะครับสลับกันไปนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ ควาย <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นควายที่บ้านผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็มี2ตัวนะครับ ตอนนี้ อยู่ในคอกอยู่เลยนะครับ ยังเช้าๆอยู่ยังไม่ได้เอาออกไปไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ามันใกล้ๆนะครับ ร้อนไหม ไม่ร้อน มา <laughs> ครับผม คลิป vlog วันนี้นะครับ <laughs> ก็จบลงแล้วนะครับ ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ